ว้ายเออสดชื่นครับวันนี้จะพาไปดูวิธีการปลูกเฟื่องฟ้าในท่อ พี วี ซี แบบนี้จากลงทุนแค่สองร้อยกลายเป็นเฟื่องฟ้าต้นละ ห้าพัน สร้างรายได้หลักแสนไปดูครับไป โอ้ยลุงโชคทำไมต้นเฟื่องฟ้ามันมาโตอยู่ในท่อ พี วี ซี เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อก็เราจะทำให้มันดิกด็อกไง
เนี่ย
ก็คิดเองแหละซื้อต้นมามันก็แพงไง
อ๋อเปิดดูเลยได้ไหมต้นเนี้ย
ใช่ ได้เปิดดูได้
มันเป็นยังไงทำไมเราต้องทำในท่อเหรอลุงเปิดให้ผมดูหน่อย
เออ เดี๋ยวแกะดูเลย
อ่ามา โอ้
เขาลุงผ่าสิ
นี่ แกเห็นแล้วมันจะตายไหม
ไม่ตาย
เอาเรามาดูกันนะครับลงทุนแค่ท่อ พี วี ซี เนี่ยสองร้อยเอาไปขายได้กี่บาทนะลุงโชค
ถ้าจบเต็มที่ย้อยลงมาก็ประมาณสี่ห้าพันบาทขั้นต่ำห้าพันน่ะ
จบเลย ห้าพัน เดี๋ยวแกะดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะลุงนะโอ้ดูผมก็ไม่เคยเห็นเกิดมาในชีวิตเนี่ยคุณก็มาดูดิเอาแล้วไงล่ะลุงโชคเอาไงล่ะ ลุงโชคคิดเองเหรอ
คิดเองว่า
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วคุณดูมา ว้าว อุ้ยโอ้ยอุ้ย โอ้ สุดยอด แล้วมันจะล้มไหมลุง
ไม่ล้มหรอก
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่เขาเรียกว่าอะไรลุงโชคอย่างเงี้ย
ก็ ขาโยงดิกด็อก
ขาโยงดิกด็อก
<laughs> เออมันเป็นสาวิตรีอ่ะสาวเฟื่องฟาง
คือที่ลุงทำนี่คือลุงทำให้ขามันเป็นโยงแบบนี้ไขว่ห้างแบบนี้
เออมันโยงแล้วคด คดคดดิกด็อกด้วย
แล้ว แล้วก็ดิกด็อกด้วยแล้วต้นไปเอาจากไหนอะ
ต้นเราเลี้ยงเองปลูกปลูกเองชำเอง
ลุงโชคครับสอนไหมครับ
สอนได้สอนได้
ตั้งแต่แรกเลยไหมครับ
ตั้งแต่แรกเลย
เอาเลยครับไปดูครับวิธีการนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โอ้ย
ดูความสวยงามเห็นไหมนี่
ทรงแบบนี้ มีที่ไหนบ้าง
มีที่เดียว
ที่ลุงที่เดียวในโลก
<laughs> ที่เดียว
วิธีการแบบนี้ที่ทรงแบบนี้ใครเป็นคนคิด
ต้องคิดออกมาเอง
คือถ้าผมอยากจะได้ต้นไม้ทรงอย่างเงี้ยดิกด็อก
ทรงขาโยงดิกด็อก
สายโยงดิกด็อก
<laughs> คือนี่นี่
ถ้าอยากได้ต้องมาที่ลุงคนเดียว
เดี๋ยวเราก็เลี้ยงกิ่งนี่กิ่งให้มันย้อยลงมาเนี่ย เราทำเป็นชั้นน้ำตกลงมา
ขั้นตอนแรกก็เดินไปเลยเอาต้นไม้ในสวน
เออ เนี่ยหาหากิ่งกิ่งออกค่อนข้างจะแก่มันออกสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเนี่ย
คือต้องเอากิ่งแก่สีน้ำตาล
เออสีน้ำตาลเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เพื่อเอาไปทำอะไร
เพื่อไปชำชำที่
อ๋อไปชำเพื่อ
ชำไปชำ
นี่นี่ผมขอดูหน่อยนะก็เอากิ่งแก่ๆแบบนี้
เออ ใช่
ไม่ใช่เอาตรงอ่อนๆ
อ่าเอาเนี่ย
เอาตรงแก่ๆ
อ่า ตัดกิ่งได้เลย
ตัดปึ้ง
ดูกับประมาณสักห้าหกนิ้วเนี่ย
อย่างที่บอกว่าขั้นตอนแรกไม่ต้องลงทุนคุณไปเอาเฟื่องฟ้าสาวิตรีได้เลยวิธีการนี้ใช้กับต้นไม้ชนิดอื่นได้ก็อาทิเช่นมะขามแต่มันจะงอกรากช้ากว่า
เออ เออ มะขาม มะขามมันจะโตช้ากว่า
เนี่ยหนึ่งกิ่งเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณเอาไปปลูกเนี่ยได้เป็นสิบสิบต้นเลยใช่ไหม
เออ
ถึงสิบไหมครับลุง
ถึงสิบ
เป็นสิบต้น แล้วก็เอาใบออก
เอาใบออกให้หมดเลย
อ่า ขั้นตอนนี้เราจะทำให้เขาปลูกออกรากใช่ไหมครับ
เออ ให้มันออกรากเดี๋ยวเราไปชำในกระมัง
อ่าต้นไม้อะช้ำนะครับส่วนความช้ำไม่มีแน่นอนนะที่นี่นะ
<laughs> ความช้ำไม่มีเพราะเลยช้ำมาแล้ว <laughs> คือว่าเนี่ยรากพอเราตัดปั๊บ
มีแต่ความรัก เอาช้ำ อ่ะลุงเอาเลย
มาตัดปั๊บเนี่ยมันจะเป็นรอย คือพอเราตัดอย่างเงี้ยเนี่ยตัดปุ๊บมันจะมีรอยช้ำๆเนี่ยรากเขาจะออกไม่ค่อยดี
อ่า
เราก็เอามีดปาดให้มันเสมอแล้วปาดเหลี่ยมเนี่ย
เอาคมๆหน่อย
เออเอาคัตเตอร์ก็ได้
พูดง่ายตรงเนี้ยอย่าให้มันมีแผลช้ำอ่ะ
อย่าให้มันมีแผลรอยช้ำมันจะได้แตกรากเสมอกัน
เออ เออให้รากมันออกง่ายขึ้นมาหน่อยอ่า
ใช่
เหมือนหัวใจอะหัวใจช้ำๆเนี้ยอย่าไปปล่อยให้หัวใจมันช้ำๆอ่า
ใช่ ใช่
เราทำแผลให้มันเสร็จแต่ผมให้ดูนะ
เออ
นี่ วิธีการให้ออกรากเสมอนี่คือตัดตรงเนี้ยเห็นไหมให้เป็นแบบเนี้ยหาคัตเตอร์คมๆนะครับเอาที่คมก็ของลุงโชคได้ก็ดีนะครับเพราะลุงโชคนี่ไม่คมแล้ว
เก่าแล้ว
ดูถึงตอนนี้เอาหัวใจรัวๆมาเลยหัวใจรัวๆแล้วบอกทีว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรนะครับเดี๋ยวเอิร์ธเอาหัวใจไปให้หนึ่งดวงอย่าลืมบอกเอิร์ธนะเป็นกำลังใจเอิร์ธหน่อยบอกด้วยนะอ้าวลุงโชคไปต่อครับ
เราก็เตรียมเลย
เตรียมเลย
เตรียมเอาดินดินผสมกับขุยมะพร้าว
ดินขุยมะพร้าวเอาลุงโชคโชว์เลยครับ
ขุยมะพร้าวเนี่ยเวลาราดน้ำมันจะได้อมน้ำจะได้ยัดได้อยู่นาน
น่า
เขาให้มัน
เข้ากัน
นั่นจะเข้ากัน
ก็คือตรงนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ
ก็ใช้ดินส่วนหนึ่งขุยมะพร้าวส่วนหนึ่งไม้นี่คือใบก็ปูนหมักติดดินมาก็เป็นประโยชน์ไปอีก
อ๋อ
แล้วก็ปูนหมัก
แล้วคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็เอาหา
แล้วก็ใส่เนี่ยกระมังก็ได้บางเล็กๆก็ราดน้ำมันชื้นหน่อย
กระมังมาเริ่มมาเทิม
ราดน้ำมันอมน้ำนิดแล้วก็จะได้ง่ายต่อการปักไง
ปักอย่างนี้เลยเหรอ
ปักแล้วก็เอาด้านนี้ลงด้านที่เราฟัน
เนี่ยไอ้บ้านที่เราเนี่ยนะ
เออ
แค่นี้เลยเหรอลุง
เออเราเสียบได้เลย
เสียบเลยเหรอ
เออ
อันนี้
อ้าวช่วยกัน
อ่ะช่วยกันนะต้องลงต้องช่วยนะนะ
เออเถอะร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ น่าไปครับลุงร่วมด้วยช่วยกันลงไปปึ้งเราต้องมีระยะไหมลุงว่าต้องห่างเท่าไหร่หรือได้เลย
ไม่ไม่จะเป็นเราแล้วแต่มันเราดูว่ามันไม่ไม่เบียดกันมาก
อย่าให้มันเบียดกันพอเอาด้านที่เราฝาดลงไปเนี่ยลุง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 ดำผิด
เออ ใช่ อ้าว
อ่าลุงดำผิด
แม่ตาลุงไม่ค่อยดีซะเลย
อ่าแต่หัวใจยังดีอยู่นะ
เออหัวใจยังดีอยู่
น่าไปครับป่ะนี่
อ่าอีกราดน้ำไม่ชุ่มเลยเพราะเพราะเราจะทิ้งไว้ถึงเดือนนึงอะเนี่ย
แล้วเราเก็บไว้ใน เดือนหนึ่งออกรากเหรอครับ
เดือนก็ประมาณจะต้องออกราก
อ๋อ
ราดให้ชุ่มเลย
แล้วเราต้องเอาเขาไว้ที่ร่มใช่ไหมครับลุง
ก็ไว้ในร่มอย่างนี้แหละดีเราจะต้องใช้ถุงใสถึงจะดีถ้าเป็นถุงใสเราจะมองเห็นว่ามันแตกไม่แตกใช่ไหม
ครับ
นี่
วันนี้ลุงก็เลยหาเอาเลยครับลุง
เออ
หาอุปกรณ์ที่ทำไปก่อนเพราะเอิร์ธบุกไง
เออนี่
เราก็เอาถุงพลาสติกใส่มาคลุม
ถุงพลาสติก
ตรงนี้เพื่ออะไรกันลมเหรอ
เพื่อไม่ให้กันลมเพื่อไม่ให้ลมเข้า
แล้วผมจะรดน้ำเขายังไง
ก็ประมาณเดือนหนึ่งน้ำในนี้เราโชคแล้วมันมันมันไม่แห้งอ่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เนี่ยพอเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วแกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่
นี่
นี่
หูย
อืม มันจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็ให้รากดูสมบูรณ์เราก็จะแยกแยกไปใส่กับกระป๋องเล็กๆแยกใส่กระป๋องเล็กๆที่มีหลังบ้าน
อ๋อ นี่ หนึ่งเดือนได้มาแบบนี้ครับ
เออ
ปึ้งใบแต่เขียวชอุ่มสวยงามเมื่อครบหนึ่งเดือน
เฮ้ยปล่อยปล่อยทิ้งไว้สักพักก่อน
กี่วันอะ
ประมาณสามเดือนถึงแยกใส่กันเนี่ยรากมันจะได้เดินดี
พอครบสามเดือนปุ๊บรากเดินดีปุ๊บก็มาลง
เออ
อ่าเขาเรียกว่ากระถางดำ
ใส่ใส่กระป๋องดำ
ใส่กระถางกระป๋องดำนะนี่ปึ้งหมุนไปโชว์ตัวแล้วไปต่อครับ
เออ ก็ทีนี้เราก็พร้อมที่จะปลูกใส่ท่อ
ขั้นตอนต่อไปไปไหนครับลุงโชค
ไปปลูกในท่อเลย
อ้าวแล้วต้นมะขามบอนไซที่ผมเคยถ่ายตะกูบอนไซหายไปไหนหมดเนี่ยลุง
อ๋อ
ทำไมกลายเป็นต้นนี้แล้ววะ
ตะกอที่อยู่ตรงนี้ก็ขายไปแล้วส่งไป
ไอ้ต้นต้นละแสนนั่นนะ
ไปถึงมาเลเลยรายการเอิร์ธถึงมาเลเลย
รายการเอิร์ธเขาดูถึงรู้เลย
ถึงมาเลก็มาซื้อไอ้ไอ้ตะโกต่อหนูที่ว่าต้นละแสนน่ะ
ฮ่าเลย
ก็เอาต้นนี้มาแทนนี่คือสาวิตรีเหมือนกัน
ออก ออกเอิร์ธเป็นไงสดชื่นไหม
โอ้สดชื่น
หายไปครึ่งสวน
หายไปครึ่งสวน
อ่ะไปครับไปต่อครับ ต้นนี้ไปยังลุง
ต้นนี้ก็ขายแล้ว
ต้นนี้มะขามบอนไซต้นเท่าไหร่
ต้นนี้ขายแล้วสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับ
มีคนเอาไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้วเขาดูจากรายการเอิร์ธวันนั้นแหละ
เอา ไปหมดเลยทั้งสวน วันนี้ถ้าใครอยากซื้อเบอร์ของลุงนะครับเดี๋ยวเตรียมเบอร์เลยเพราะว่าเขาบอกว่าลุงขายถูกมากจริงๆ
<laughs> ดินก็คือว่าผสมดินส่วนหนึ่งขุยมะพร้าวส่วนแล้วแหละ
อ่ะที่เราทำมาเมื่อกี้ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลงท่อกัน
เออ คือว่าไปซื้อท่อตามร้านขายท่อวีซีวีซีอ่ะ
ครับ
เราก็มาตัดข้องอ
ก็คือทำให้เป็นแบบนี้
เออเราจับน็อตให้มันเป็นซิกใครซิกมัน
เนี่ยให้ดูให้ชัดๆเลยนะลุงเนาะ
เออพอประกอบเสร็จเราจับน็อตเนี่ยกลัวมันมันมันจะได้ไม่แตก ทีเราก็พอจับเสร็จเราก็มาผ่าออก
เนี่ย เนี่ยตอนแรกเราก็จะเป็นแบบเนี้ย
เออ
รูปลักษณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ย คุณประกอบเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็มาผ่าอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วไงต่อครับ
เดี๋ยวจะปักหลักยึดไว้เอาแถวเดียวกันนี้เลย คือเราประกอบท่อเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งพิงงี้
อ่ะ นี่มุมนี้เห็นชัดเลย
เออ
ปึ้งปึ้ง
แล้วก็ยึดยึดให้มันยึดกระหลักให้แน่นไม่ให้ล้ม
ยึด
แล้วก็อิฐบล็อกรองให้เขาสักหน่อยกันช่วยกันไป
อ๋อ
ช่วยไม่ให้มันลื่นไหลลงมากันเนี่ยหนุนเนี่ยหนุนนะ
อ๋อนี่ออกแบบไว้พอดีเลย
มันให้มันตก
อ๋อ สุดยอดวิธีการนี้เป็นวิธีการที่คุณลุงโชคเขาคิดเองเพราะว่าตอนนั้นลุงโชคแก้ปัญหาเรื่องอะไรครับ
เออ แล้วว่าซื้อซื้อต้นตอราคาก็สูง
สูง
แล้วอย่างนี้เราขายได้เร็ว
ขายเร็ว
คืออย่างที่ที่ที่ชุดแรกที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
มันแค่ปีอีกสองเดือนเองเนี่ยปีสองเดือนขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว สองร้อยขายฮะแล้วแล้วตอนนี้ลุงทำให้ดูอีกขายไม่ทันอีกแล้ว
อ๋อ เนี่ยนี่ก็ดินใส่เข้าไปยัดลงไปอ๋อยินดีเลยไม่ไม่ห่วงวิชา
สุดยอด
เออ
นี่คือความเก๋าของคุณลุงโชคนะครับ
เออ
ตั้งแต่รอบที่แล้วเราสอนแบบมีวิธีที่คิดเองเยอะมากแล้วเอาไปทำได้เลยคุณลุงหลบไม่ห่วงวิชานี่ความสุดยอดสดชื่นเลยลุง
อืม สดชื่นมากเดี๋ยวรากก็จะเลื้อยออกมานี่แหละราก
เออ
พอดีเราไม่ได้อุดตูดใช่ไหม
อ่า
เราวางดินไว้เดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาโตที่ดินเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยวรากมันจะมาที่ดิน
ถ้าคนลุงจะคิดได้อะ
เออ
ก็ก็ทำไปก็ทำพวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะยกรากให้ดูทำพวกเนี้ยแล้วมันตรงๆไปใช่ไหมมันดิกด็อกเออ
อ่า ก็คือว่าลุงบอกว่าทำแล้วมันไม่ดิกด็อกก็เลยหาวิธีการยังไงให้มันดิกด็อก
เออ
ไอเดียของลุง
ไอเดียคือว่าเราอยากจะให้รากมันน่ะ โยงด้วยแล้วก็คดเออ
อย่างนี้ในท้องตลาดทรงแบบนี้มีเยอะไหม
ไม่มีเลย
เขาทำ
<laughs> มีทำ
มีที่ลุงที่เดียว
ที่เดียว
ที่อื่นไม่มีเลยเหรอ
ที่เดียวเลยเพราะว่าไม่มีใครทำแบบนี้เขาทำคนละวิธีกันเราใส่นี่ไว้สักห้าหกเดือนเนี่ยรากรากมันจะมีแล้วเนี่ย
หนึ่งเดียวในไทย ครับ
เนี่ยรากมันจะมีแล้ว ก็ปลูกไว้บนปากนี้แหละ
ผมชอบลุงโชคมาก ลุงโชคสมควรขายได้หมดสวนจริงๆแล้วผมชอบจริงๆ
คือเนี่ย เราปลูกแล้วเนี่ยเราเรากันไม่ให้เนี่ยมันไหลลงตามเนี่ยต้นไม้เนี่ยเนี่ย เราปลูกไว้แล้วเนี่ย แล้วก็เอาไม้เนี่ยมามาฝังฝังปากท่อแล้วก็มัดมัดติด มัดต้นไม้ติดกับไม้ไว้ นี่ก็รดน้ำอย่างเดียวไม่ต้องไปดูแลอะไร ประมาณปีปีกับอีกสองเดือนที่แกะออกแล้วเนี่ย
ก็ไม่แบบนี้คุณมาดูเลย
เออเออหลักเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แต่งยอดให้มันเข้าที่ก่อนนี่มันจะหนักมันจะยกง่ายเนี่ย
แต่งยอด อ๋อ
แต่งยอดมันก่อน
พอหลังจากเราแกะมาแล้วเราก็มาแต่งยอดแต่งยังไงครับ
แต่งยอดให้มันเข้ารูปทรงไว้การของเราก็คือว่าจะตั้งกิ่งมันเนี่ยตั้งกิ่งออกมาทางนี้แล้วก็ให้ไปย้อยลงไปน้ำตกลงมานี่
ตั้งกิ่ง แล้วมันจะมันแล้ว ให้มันเป็นน้ำตกมาตรงนี้
อ่า
ตัดมาเลยเหรอลุง
ตัดหมดเลย
อ้าว
เดี๋ยวเลี้ยงใหม่เดี๋ยวเลี้ยงเอากิ่งใหม่
เลี้ยงใหม่เลย อ๋อนี่คุณมาดู
คือมาดูที่ที่แกะแล้วนะดูที่แกะแล้วไป
นี่ไง แบบนี้ใช่ไหมลุง
เออเดี๋ยวที่แกะแล้วเนี่ยเราดิกด็อกคดเคี้ยวตามท่อที่เราสร้างไง
เนี่ย
อ่าอ่า
อันนี้เป็นวิธีที่ลุงคิดเองเลย
คิดเองว่า
ทำไมถึงคิดวิธีนี้มา
เราก็ถือว่าเราซื้อมาแพงเราต้องหาวิธีว่า อย่าให้มันแบบว่าดูสวยงามให้มันแปลกๆตา
ครับ ครับ ลุงพอเสร็จแล้วก็ได้เป็นแบบนี้
ใช่
ที่เดียวในโลกคุณดูดิที่ไทยสวยนะแล้วเขาก็จะเลี้ยงต่อไปอีกไข่ต้นละห้าพันสุดยอดอันนี้ให้ดูแบบทรงธรรมดาที่ที่เราเคยเห็นทั่วไปวิธีการคืนคือว่าคำว่าขาโยงก็คือรากเขานั่นเอง
เออ เออธรรมดา ใช่
เขาก็แค่แค่ว่าปลูกเข้าไปแล้วก็จะโชว์รากใช่ไหมครับลุง
โด่งขึ้นมาแต่มันไม่เลื้อยดิกด็อกไง
อ่าแต่ของลุงมันเลื้อยดิกด็อกเลยอ่าลุงตัดเลยล่ะ
เออ ตัดเลยเพราะว่าเอาเราเอากิ่งใหม่น้ำเลี้ยงใหม่
อันนี้เราก็ไปปลูกได้อีกใช่ไหม
ได้ได้ได้ เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย่รากก็จะโยงแล้วเนี่ย
นี
เนี่ย
รากมันก็จะเป็นแบบนี้ของมันเองธรรมชาติ
อ่าเราก็ยกขึ้นมาแค่นี้แล้วก็เอาดินมาใส่ปลูกให้เต็มปลูกต่อ
อ่าแต่มันจะไม่ได้แบบนี้ของลุง
ใช่
มันจะไม่ไม่เป็น
มันไม่มันไม่ลีลาเอออายุเท่ากันที่ปลูกแบบนี้ก็ปลูกในท่อที่ได้มา
โยงดิกด็อก
ที่ไม่มาขาโยงยิดแล้วด็อกอ่ะ
ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ยลุงขาย
นี่ต้นห้าหมื่นบาท
ถ้าดอกมาอย่างเงี้ยปึ้งลุงขายห้าหมื่น สวยมากๆคุณดูดิโอ้ยอันนี้คือสาวิตรีเหมือนกันใช่ไหมครับลุง
สาวิตรีเหมือนที่ขาโยกเลย
สี่หมื่นห้าพันบาท สวยแบบผมไม่รู้ว่าจะสวยยังไงอะ
นี่ก็ต้นละสองหมื่นเหมือนกัน
ต้นละสองหมื่นคุณดูฟอร์มฟอร์มสวยมากมะขามบอนไซใครอยากอุดหนุนลุงโชคเดี๋ยวผมบอกเบอร์หลังกล้องนะครับตอนนี้ไมค์แบตหมดนะครับเบอร์โทรลุงโชคครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองเก้าเก้า สองสี่สามห้าย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์แปดห้า สองเก้าเก้า สองสี่สามห้าอุดหนุนลุงโชคได้มีต้นไม้เพียบเลย
สดชื่น
ขอบคุณลุงโชคมากนะครับวันนี้ให้ความรู้ขอให้ขายดีๆนะครับคราวที่แล้วครึ่งสวนคราวนี้เอาอีกครึ่งสวนให้หมดไปเลย่
สดชื น
สำหรับวันนี้เอาสดชื่นขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสดชื่นขอบคุณลุงโชคครับ
ชื่น